สวัสดีค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ วันนี้ไม่ว่าเราจะมีเงินอยู่เท่าไหร่ อันดับแรกค่ะ ให้เราขอโทษเงินก่อนนะ คำพูดลบๆที่เราเคยพูดกับเงิน ให้เราปลดล็อกด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงิน เงินทองไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลา มือของฉันหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทอง ฉันมีเงินทองเหลือเฟือ เหลือเก็บมากมายมหาศาลอยู่ในบัญชีธนาคารของฉันเรียบร้อยแล้ว เหมือนว่าคุณปรารถนาเงินแสน คุณก็นึกถึงเห็นเงินแสน คุณปรารถนาอยากจะได้เงินหมื่น คุณก็รู้สึกว่าคุณได้เงินหมื่นค่ะ เหมือนพี่นิดเนาะ ก็อธิษฐานจิตขอเงินหนึ่งหมื่นบาทอะนะคะ พี่ก็เชื่อว่ามันจะได้ ไม่รู้แหละว่าจะมาจากไหน แล้วก็พี่ก็ขยันอะ ทำงานหาเงินให้ได้มากขึ้นช่องทางไหนที่เขาทำให้เราได้เงินมากขึ้นง่ายๆสบายๆ พี่ก็ทำเพื่อจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น พี่ลองเชื่อนะคะ มาหลายเดือนค่ะ ลองเชื่อว่าเรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการนะคะ แล้วไม่นานสิ่งที่เราอยากได้อะก็ได้ค่ะทุกคน เหมือนเงินหมื่นก็มามากกว่าหมื่นค่ะ ในหนึ่งเดือน แล้วก็เข้ามาถาโถมมาทุกทิศทุกทาง เราก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะทุกคน ลองทำดูนะคะ เวลาขอบคุณให้เรารู้สึกว่าเราได้รับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีความสุข แล้วก็ปล่อยวาง ไม่ต้องคาดหวัง แล้วก็ลงมือทำ หาทางให้ได้เงินเยอะๆ เมื่อวันนี้คุณมองหาโอกาสนะคะ คุณก็จะเห็นโอกาสแล้วก็ลงมือทำเลยนะคะ ใครมายื่นโอกาสให้ ลองทำดูจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ